เสือฝ้ายมีชื่อจริงว่านายฝ้ายเพชรชนะ เป็นจอมโจรชื่อดังครับในแถบภาคกลาง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมสมัยกับเสือดำ เสือใบ และเสือมเหศวร ได้รับสมญานามว่าพ่อเสือบ้าง หรือจอมพลฝ้าย หรือปู่ฝ้ายบ้าง เสือฝ้ายครับเกิดที่ตำบลเดินบาง อำเภอเดินบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ บิดาชื่อนายสว่าง มารดาชื่อนางคลี เพชรชนะ เป็นลูกชาวนาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ เป็นบุตรคนที่สี่ จากจำนวนทั้งหมด แปด คนครับ ซึ่งเสือฝ้ายครับได้รับการเลือกตั้งครับให้เป็นผู้ใหญ่บ้านในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆครับ หลังจากที่ได้สึกออกมาจากการบวชเป็นพระ ในช่วงนั้นครับเกิดสงครามโลกครั้งที่สองพอดีครับ ทางด้านของเสือฝ้ายครับก็ได้เป็นหัวหน้าขบวนการเสรีไทยที่จังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกันครับ ปะทะกับกองทัพญี่ปุ่นครับจนได้รับฉายาว่าจอมพลฝ้าย ซึ่งเสือฝ้ายครับเคยบวชเรียนและสึกออกมาเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ บ้านท่าใหญ่หมู่เจ็ด ตำบลเดินบาง อำเภอเดินบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ และตอนนั้นครับถูกกลั่นแกล้งนะครับ ถูกพิพากษาให้เป็นบุคคลอันตรายต่อชุมชนและรัฐครับ ฐานกระทำความผิดร้ายแรงครับ ซึ่งเสือฝ้ายครับไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าก็ถูกใส่ร้าย และสุดท้ายครับเสือฝ้ายครับก็ต้องหลบหนีครับ เพราะถูกใส่ร้ายจากหลานเขย ต้องทนทุกข์ทรมานครับ ในสถานกักขังครับ ประมาณ แปด ปีครับ ซึ่งมีสภาพทรุดโทรมจากความผิดที่ไม่ได้ก่อ แต่ตัวครับจึงประวารณาไว้ว่าเมื่อรัฐเล่นตลกกับข้า ข้าก็จะสร้างเสียงหัวเราะให้พวกมัน ระหว่างที่เป็นเสือวิธีการปล้นของเสือฝ้าย เจตจำนงนั้นครับ ผิดกับโจรทั่วไปกล่าวคือ เสือฝ้ายครับคือบุคคลหนึ่งที่นะครับ การปล้นหรือว่าการทำสิ่งต่างๆนั้นครับ มีในเรื่องของอิทธิพลและในเรื่องของความเป็นใหญ่นั้นแอบแฝงอยู่ครับ ซึ่งเสือฝ้ายครับได้ร่วมกับพวกครับที่ได้ชิงทรัพย์ครับเพื่อยังชีพโดยประทังชีวิตให้ปัจจัยสี่ไม่ขาดแคลนครับ แต่เสือฝ้ายนั้นครับจงใจเล่นบรรดามหาเศรษฐี หรือว่าผู้มีอิทธิพลต่างๆในท้องถิ่นนั้นนะครับ โดยเฉพาะพวกที่นะครับเป็นอันตรายต่อบ้านเมืองนะครับ และก็เป็นพวกที่ฉ้อโกงขูดรีด และอาศัยอำนาจในการให้ตัวเองร่ำรวย นี่คือเป้าหมายของเสือฝ้ายครับ ด้วยเหตุนี้ครับคนที่ยากจนหรือว่าคนที่ขัดสนทรัพย์สินสลึงคาร จึงรอดพ้นเงื้อมมือของเสือฝ้าย หนำซ้ำครับยังจะได้ทรัพย์ที่เสือฝ้ายนั้นครับได้ปล้นมาอีกด้วยครับ อันเป็นผลพลอยได้ที่นะครับชาวบ้านจะได้รับจากเสือฝ้ายที่นะครับปล้นคนรวยแล้วนะครับมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน การกระทำของเสือฝ้ายครับจึงเป็นที่ชอบใจและก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนในชุมชนหรือว่าคนในแถบนั้นครับชื่นชอบและก็รักเสือฝ้ายอีกเหมือนกันครับ เรื่องราวของเสือฝ้ายอีกข้อมูลหนึ่งครับ เสือฝ้ายหรือนายฝ้ายเพชรชนะ คือชื่อเดิมครับของหนุ่มวัยฉกรรจ์เขาถูกเล่นงานครับชนิดบาดเจ็บแทบตาย โดยมีญาติรายหนึ่งครับ หนุนเนื่องครับมากับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ใส่ร้ายให้ทางด้านเสือฝ้ายนั้นครับจนมุม ครั้งนั้นครับเสือฝ้ายครับถูกพิพากษาให้เป็นบุคคลอันตรายต่อชุมชนและรัฐครับ ฐานกระทำความผิดร้ายแรงครับ ในข้อหาผู้ร้ายหลบหนี ซึ่งเสือฝ้ายครับไม่รู้ที่มาต้นตอครับจำเป็นครับ ต้องเดินเข้าหาซังเตอย่างไม่สามารถปิปากอุทธรณ์ความบริสุทธิ์ของตนได้ แปด ปีกว่าครับกับการใช้ชีวิตในสถานกักขัง ซึ่งเสือฝ้ายครับต้องสูญสิ้นอิสรภาพทางกายภาพ เหลือเพียงกำแพงกับซี่กรงที่เขอะสนิม เป็นเพื่อนในทุกโมงยาม คั้นเสือฝ้ายครับได้ลดอาญาจนหวนคืนปิติภูมิ จากจุดนี้ครับเสือฝ้ายครับได้ลิขิตชีวิตตัวเองใหม่ครับ ลงบนหน้ากระดาษว่าเมื่อละเล่นตลกกับข้า ข้าก็จะสร้างเสียงหัวเราะให้พวกมัน นับแต่นั้นเป็นต้นมาครับเสือฝ้ายก็กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง หลายคนครับต่างพากันขยาด แม้กระทั่งทางการครับยังกริ่งเกรง และไม่สู้ที่จะหาทางลบชื่อนี้ลงได้ง่ายๆครับ นามเสือฝ้ายครับตาอยู่บนหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์หลายฉบับครับ ให้ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่นะครับทั้งประเทศนะครับ หรือว่าทั้งทางการของตำรวจนั้นครับ พยายามที่จะนะครับจับเสือฝ้ายให้ได้ คดีเสือฝ้ายครับควรจะจบลงแบบโป้งเดียวจอดครับทว่าการกำจัดผู้ร้ายรายนี้ครับกับยากจนทางการต้องปวดเสียนเวียนเกล้าบ่อยๆครั้ง อุปสรรคสำคัญครับไม่ได้กำจัดเพียงอาวุธ หรือสรรพกำลังของซุ้มโจรกำแพงหรือสิ่งกีดขวางต่างๆครับแต่กลับเป็นชาวบ้านตาดำๆครับที่ทุกคนครับคอยปกป้องเสือฝ้ายครับเพราะว่าเสือฝ้ายครับปกครองและก็นะครับดูแลชาวบ้านนะครับ เวลาที่ปล้นคนรวยนะครับ ก็เอามาช่วยคนจนแบ่งให้คนจนครับทำให้นะครับคนที่ชื่นชอบเสือฝ้ายมีค่อนข้างเยอะ เสือฝ้ายทุกคนมีอำนาจเล่นงานครับ ดังนั้นครับศัตรูที่เสือฝ้ายตั้งเป้าที่จะจำกัดนะครับหนีไม่พ้นตัวการที่จะส่งเขานะครับ เข้าไปกินข้าวแกงในคุก เสียงล่ำลือถึงวิธีการปล้นของเสือฝ้าย เจตจำนงนั้นครับผิดกับโจรทั่วไปกล่าวคือครับเสือฝ้ายกับพรรคพวกครับไม่ได้ชิงทรัพย์เพื่อยังชีพโดยทางชีวิตให้ปัจจัยสิ่งที่ขาดแคลนเท่านั้นครับ แต่ว่าเสือฝ้ายนะครับจงใจเล่นบรรดามหาเศรษฐีผู้ที่มีอำนาจในท้องถิ่นนั้นๆ โดยเฉพาะพวกแปดเปื้อนมลทินครับกินข้าวเช้าโชประเภทชอบโกงขูดรีด และอาศัยอำนาจในการทำสิ่งที่ตัวเองนั้นร่ำรวยแบบผิดกฎหมาย นี่คือเป้าหมายครับของเสือฝ้ายที่ต้องการขจัดบุคคลดังกล่าวเหล่านี้ครับเพื่อให้ประเทศนั้นสูงขึ้น ด้วยเหตุนี้ครับคนยากจนหรือผู้ที่ขัดสนทรัพย์สินสลึงคาร จึงรอดพ้นครับเงื้อมมือของเสือฝ้ายหนำซ้ำครับยังจะได้ทรัพย์อันเป็นผลพลอยได้อีกต่างหากครับ การกระทำของเสือฝ้ายเช่นนี้เองครับชาวบ้านถิ่นสุพรรณต่างพร้อมใจกันเป็นประการด่านแรกครับยันกับการทำคดีของตำรวจอาทิการบิดเบือนข้อมูลหรือให้การเท็จตลอดจนความเคลื่อนไหวของทุกฝีก้าวของทางการ กลุ่มเสือฝ้ายครับสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำและก็ชาวบ้านครับก็เป็นอีกหนึ่งปากเสียงครับที่นำข่าวมาแพร่งพรายให้กลุ่มของเสือฝ้ายนั้นได้รู้ครับเป็นอุปสรรคสำคัญของตำรวจมิได้จำกัดอยู่เพียงแค่อาวุธหรือสภาพกำลังของซุ้มโจรครับกำแพงกีดขวางครับกับเป็นชาวบ้านตามดำครับทุกคนคอยเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็คอยปกป้องเสือฝ้ายเสมือนครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งของชุมชนหรือว่าของถิ่นนั้นๆ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณาครได้ควบคุมครับเสือฝ้ายที่ท่าเรือตลาดท่าช้างอำเภอเดิมบางนางบวชครับเพื่อนำตัวไปสอบสวนที่กรุงเทพเมื่อเรือแล่นผ่านมาถึงบ้านบางตะโพนตำบลศาลเจ้าพ่อโลงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเกิดการยิงต่อสู้ตำรวจได้สังหารเสือฝ้ายจนเสียชีวิตครับบ้างก็ว่าสมุนของเสือฝ้ายครับตามมาดักชิงตัวบ้างก็ว่าตำรวจตั้งใจสังหารและทิ้งศพครับให้ลอยอืดสามวันสามคืนเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างสำหรับจุดจบของการเป็นเสือนั่นเองครับซึ่งเสือฝ้ายครับได้เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับอายุรวมๆนะครับ หกสิบ ปีนั่นเองครับ